เอาแดง
ยังไม่คล่อง
อยู่พอดีตัวนี่
เออ เจ้าไปหยังล่ะ
โอ้ยกูว่าสิไปสร้างบุญมาฟาดกูกับบุญมามีฟอดเอาน้ำอยู่บ่เห็นปูบักแตงโมวะ
โอ้ เอาหันตัว ขวดจักบาทละไม่คล่อง
บุญมาฟาดโกนี่ก็650 บุญมามีฟอดนี่ก็650คือกันเอาอยู่แม่นบ่
เออ เอาอยู่ เจ้าสั่งมาเพื่อข่อยเลยเด้อ
เออ
สั่งพร้อมกันล่ะให้เขาส่งมาพร้อมกันเฮาจังสิได้ไวเนาะ
สั่งมาลงเฮือนตัวเลยเนาะ
ได้ เอา
อิหยังบัดนี้
แต่ว่าตอนบ่ายข่อยคือสิบ่ได้อยู่ล่ะแม่คอง
สิไปไส
ข่อยว่าสิไปเอาหลานมาอยู่นำ
เป็นหยังคือเสียมาอยู่นำ
แม่มันสิเอาออกนม
เอา
ข่อยว่าถ้าให้อยู่กับแม่มันหั่น ยามลูกมันไห้ มันก็สิใจอ่อนก็สิกินคือเก่าข่อยว่ามันสิออกบ่ได้
เออ
สู้ล่ะข่อยว่าไปเอามันมานอนกับข่อยให้มันไกลกันกับแม่มันมันจังสิออกได้ข่อยว่าหั่น
โอ้ย อันเอาอยู่นำแม่มันก็สิเป็นหยังภาษาเอาเด็กน้อยออกนมมันมาเสียออกยากเดี๋ยวนี้หั่น
เอาเจ้าคือสิเว้าง่ายแท้
เอาก็เครือก็ฮ้อนั่นเด้ ทุบท่าโลดแล้ว
โอ้เคยได้ยินอยู่
มันน่ะขมแม่นบ่ มันขมมันก็สิอมแล้วมันก็สิแอะ
เออ
ทมไล่ปิดๆโลดแล้ว
เออแม่นอยู่
แม่ซุมื้อนี่บ่จักเครือก่อฮ้อดอกเอาลูกออกนมมันมาสิยากเดี๋ยวนี้เอาผัวออกนมนั่นนามันยากนะ
ย่านมันไห้เนาะ เอาผัวออกนมมันยาก
เออ
ว่าไปเจ้าก็ได้เนาะ
โอ้ยตัวจังไดมันก็บ่ฟังเด้เฒ่าเฒ่านี่บ่คือเด็กน้อยเด้เอาหยังมาท่ามันก็บ่อยู่มนอย่างเดียวเฒ่าพี่ปอบนั่น
เว้าอยู่นี่ผัวเจ้าบ่แม่คอง
บ่ล่ะผัวไผกับผัวไผโลดว่ะ อันเฒ่าๆนั่นเฮ้ย
โอ้ย
เศร้าไวๆ กูสิเอายาเบื่อหนูท่ายมันแล้วซะบ่เหรอ
เว้ย
ให้มันตายดับแนวมันโหลดว่ะ เฮ็ดจังไดมันจังสิออกได้เอ้าคันตัวบ่เฮ็ดคือเฮาว่านี่
เอาเฮ็ดจั่งซั้นเขาก็ตายแล้วเนาะเจ้าก็ดีเจ้าก็บอกดีๆก็ได้
บอกไปไหนมันก็หม่นคือเก่าหั่นแหมกินข้าวกินน้ำแล้วมันก็บ่นั่นเด้มันบ่แล้วเด้เดี๋ยวนี้
คือก่อฮ้อคือเด็กน้อยเจ้าก็คือบ่เอามาทา
โอ้ยมันเฒ่าแล้วมันก็มากันสิอันย่านเครือก่อฮ้อนั่นน่ะ เขาเอาฮอดดองเรากินพุ่นน่ะ
บ่ว้ายหมดแล้วมีไอ้คองบ่มีล่ะซั่น
ก็จังว่าน่ะมันเด็กน้อยน่ะมันเอาออกจังใดก็ได้มันบ่ได้ยากเลย ผู้ใหญ่นี่มันตัวจังใดมันก็ บ่มีฟัง อย่างเดียว ถ้าสั่นก็ตายคนละข้าง ไปคนละทางยังเต้านมแม่น
เอา จังซั่นเลยบ่ โอ้แฮงยากก็เอาเด็กน้อยออกนมอีก
ว้าย ว่านมเบิดอายุแล้วมันก็คือเก่า ผัวบ่มีฟังบ่มีอยู่